3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่ วันนี้มีน้องมาเยี่ยมบ้าน มะลิ ทุกคนดูมะลิตัวโตขึ้นมากเลย
มนุษย์จะถ่าย มะละทำไม
มะล
ไม่ใช่มาลีสักหน่อยเขาชื่อมาละหรอก
ิ มะลิจ๋า อันนี้มะละสิเนาะ
เดี๋ยวขอสำรวจบ้านนิดนึง แล้วมาเอาราวอะไรตากผ้าอะไรตรงนี้เนี่ยมนุษย์
เช้าโดนแม วกลัวน้องหมาข่วนเจ็บเลย สำรวจบ้านใหญ่เลยนะคะคือน้องมาเที่ยวบ้าน
ตอนเรามาสมัยเด็กๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
มาละเที่ยวบ้าน มาละมาเที่ยวบ้านน้องตัวโตขึ้นเยอะเลยนะคะ
แล้วมันงงๆอ่ะ มันงงๆอ่ะมนุษย์ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ
มาละมาละ
เฮ้ยงงจริง งงจริงจัง
มาละเหมียวเหมียว สำรวจใหญ่เลยทุกคน
อะไรวะ
ก็หนูมาเคยมาเที่ยวตอนเล็กๆไงลูก
ตรงนั้นอะไรวะเอ๊ะ
หนูเคยมาหาตอนเล็กๆไง
สงสัยจังเลย
ใช่ไหมใช่ป่ะ
แต่เราก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะ
หนูเคยมาเล่นไงมาฉี่ไว้ด้วยไง
มาลีไปไหนเนี่ยมาลี มาลี มาช่วยเราหน่อย
เน่งตื่นเต้นใหญ่เลย งงบ้าน น้องตัวโตขึ้นมากแล้วนะคะ น่าจะ ตัวใหญ่ขึ้นมากแล้ว สำรวจ ไปเล่นโซฟาโน้นไหม
เดี๋ยวสิ เรายังไม่รู้เลยว่าที่เนี่ย ตรงเนี้ยมันตรงไหน เรายังจำไม่ได้เลย มนุษย์ก็จะให้เราไปตรงโน้นตรงนี้ เดี๋ยวขอปีนแป๊บ เราต้องพิสูจน์ก่อน ตรงนี้มันมีราวเหรอมนุษย์ มนุษย์นี่เอาราวมาไว้ตรงนี้เหรอ
ถ้าไม่เอาน้องวางก็อัดคลิปไม่ได้ สำรวจใหญ่
มันไม่เคยเข้ามาใน
มาดิ มาละ อันนี้มาละ น้องสำรวจใหญ่เลย มาละ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ หนูชื่อมาละ หนูชื่อมาละนะคะ ตอนนี้หนูโตขึ้นเยอะแล้ว
ยังแนะนำตัวเราไม่เลิก เราจะสำรวจก่อน ไอ้ราวตรงนี้เราสงสัยจริงท่านมนุษย์
ไอ้นะอีทเข้ามาดูโซฟาตัวใหม่
นี่ไงซุปเปอร์
กัดจัดโซฟาสวยๆหน่อย
แม่ก็ไม่ได้แล้วแม่
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างก่อน
เอามันไปข้างนอกได้ไงหรอ
เอ้ย เราจะเดินไปอะไรเนี่ยมนุษย์ มาขวางทางเราทำไมก่อน
สำรวจใหญ่เลย เอาน้องมาวางเนง
เออ
มาแล้วมาแล้วเริ่มดื้อแล้วอันนี้มาลีนะคะมาลีมาลีสวัสดี มาลีสวัสดีครับก่อนมาลี มันเป็นอะไรเนี่ยต้องสำรวจเนี่ย
สวัสดี หนูชื่อมารินะครับ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มาล้อสำรวจแล้ว มาลิมานี่
ไม่ใช่
มาลาไปไหนอ่ะกลิ่นไม่คุ้นเลยนะมาลานะ
แต่ต้องปิดไงเนี่ยเวลาทำคลิปต้องปิด
ตรงนี้มันตรงไหนวะ เราไม่ได้มานานแล้วเราก็
เยอะอยู่
ลืมๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กลิ่นให้ ดูนะมาลินะ
ไม่สบาย
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย
มาลีสุด นี่ไงอันนี้อามีบอกอันนี้เตียงอันนี้อีกอันนึง
มาละมาละนายว่าไง อุ๊ยอุ๊ยมาเรานายว่านายคุ้นไหมเราไม่คุ้นเลยอ่ะมาล
<laughs> สำรวจีบ้านใหญ่เลยนะทุกคน
เราก็กำลังสำรวจอยู่เดี๋ยวก่อนนะเราขอเวลาก่อนแป๊บว้าย
อุ้ยอุ้ยเลื่อนลื่นลื่น แสงเริ่มเข้าเอากัดจัดโซฟาตัวนั้นให้ม้าหน่อยให้จัดสวยๆกันเร็วเอาผ้าเขียวออกกันเร็ว น้องน่ารักมากเลยนะทุกคนเล่นเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยนู่นสำรวจใหญ่แล้วน่ะ
ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น
มาลีมาลีหล่อจังเลยมาลีเป็นตัวผู้นะคะมาลีหล่อมาอูอูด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 ู ดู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 
โอ้ยอยู่บ้านนู้นค่ะ อยู่บ้านนู้นพร้อมกับ
อันนี้ของเล่นออกกันกิฟแคบเล็กพา
อยู่บ้านนู้นพร้อมกับ
บ้านจะรกๆนะทุกคนเมื่อวานไปพาเด็กไปแข่งไม่ค่อยได้เก็บไม่ค่อยได้จัดบ้านiPad โทรศัพท์มา
ถ้าไอ้เจ้าถุงทองมันก็มันจะมีชื่อเรียก
มนุษย์นี่บ้านรกใช้ได้เลยนะเนี่ย
iPad มาเร็ว
ไอ้พวกสองสหายไป
โอ้ย แล้ว iPad จะงอไหมเนี่ยถ้าเราเหยียบของมนุษย์เนี่ย โอ้ยแสงหลบแสงแป๊บก่อน
อันนี้มาลูกมา นี่อันนี้
มันไม่สนใจหรอ มันสนใจ
บ้านรกจริง
เดี๋ยวเปิดเอาแสงเข้าก่อน เปิดหน้าบ้านเปิดบ้านก่อนนิดนึงนะคน เข้าไปว้าตะวันแสงตะวันแสงพระอาทิตย์ เพิ่งตื่นกันนะคะทุกคนตื่นสายแหละวันนี้วันอาทิตย์วันหยุด วันหยุดวันหยุดวันหยุด ฮะ อย่า อยู่นี่ลูกมามานี่ บ้านก็จะรกๆนิดนึง ไม่ได้จัดเมื่อคืนนอน
จะออกสื่อทีก็จัดบ้านนิดนึงนะใช่ไหมมนุษย์ เก็บเร็วๆเดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นตรงนั้นถ้ามนุษย์จัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นตรงนั้นเราจะไปสำรวจนะ มนุษย์จัดเร็วๆก่อนเรารออยู่นะ
ของเล่นชิ้นนี้เมื่อ
มาลีมารับมานี่ลูกแล้ว
ของเล่นชิ้นนี้
เมียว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 
สำรวจสำรวจใหญ่เลย
ว้าว ตรงนี้มีพระด้วย
ไอ้พวกของก็หาใส่ทั้งบ้าน
ที่มนุษย์ไหว้พระเหรอตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสำรวจดูนะว่าเราคุ้นหรือเปล่า
ไปถึงไหนล่ะ
ที่นี่โล่งมากเลยแม่อีท มีแต่โต๊ะกับเตียง มีแต่โต๊ะโซฟาเต็มไปหมดเลย และนี่ก็ลานพระรกรกจริงๆเลยนะมนุษย์นะ
อ้าวทำไมขึ้นหิ้งอย่างนั้นน่ะ
ฝากเลี้ยงมันอยู่ตรงนั้นแล้ว
สำรวจก่อนหิวน้ำแล้วว่า
เออนั่งสองอย่างเงี้ย
ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง
หิวน้ำกัดน้องหิวน้ำจะกินน้ำอันนี้ โอ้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  น้องซนมากมาลีซนมากนะทุกคน สำรวจร้านสำรวจไอ้หิ้งพระเราแล้ว ดูความน่ารักของน้องๆ โอเค แค่นี้ก่อน มาลีมาลี
โอ้ยตรงนี้ภูมินิ่มจังเลยมนุษย์
เขาเลือกสีเขียว
เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในก่อนนะ แล้วทำไมขยะมนุษย์ไม่ทิ้งเนี่ย วางเกะกะไปหมดเลย เดี๋ยวเรามุดดูก่อนนะ อะไรวะ รกจริงจังอะ เดี๋ยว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  แต่ผมก็นิ่มดีนะมนุษย์ และนี่อะไร ยางรัดผมเหรอ อ่ะ อุ้มเราขึ้นมา
เสือกลอกผิด
เราก็งงๆ เดี๋ยวสำรวจแป๊บหนึ่งก่อน อะไรนี่ทีวีเหรอ มีกินคอลลามิกด้วยเหรอ กินแล้วสวยขึ้นไหมมนุษย์ น่าจะสวยขึ้นแหละ
น้องอยากตามมาเหรอ
ให้เราโฆษณาให้ปลา ให้เราโฆษณาให้ปลา
นี่มีคอลลาลิกด้วย
คอลามิก อ๋อ ซองสีชมพูนี่กินแล้วขาวส่วนซองสีม่วงนี่คือลดสิวใช่ไหม
นี่มาลาขายของมาลีขายของนะทุกคน
เราขายโฆษณาให้แล้วนะ
สำรวจใหญ่เลย
อะไรก่อน อุ๊ย อุ๊ย
นี่บ้านใครเนี่ย
เราปีนได้ไหมนะ
ใช่ไหมลูก สำรวจใหญ่เลยไม่เคยเห็น
สำรวจ กระโดดดีไหมนะ เดี๋ยวก่อนมะลิไม่ยอมมา มะละไม่ยอมมาให้เรามาคนเดียว
ขนน้องนิ่มมากค่ะทุกคน หนูจะไปไหนอะลูกโอ้จะซนแล้วจะซนแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวขอสำรวจอะไรนิดนึงก่อน
เริ่มชินแล้วจะซนแล้ว
ไอคนนั้นน่ะมันซนได้อยู่แล้วแต่คนนี้ยังกลัวอยู่
มาลีมาลูกมามาละมาโอ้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 เธอดูเนง
เอ้า อึ๊บนี่
โอ้
เราจะปีนดูแล้ว
โห ปีนค่ะทุกคนปีนดื้อซนแล้วเนี่ย
บ้านมนุษย์ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ว้ายตก
โอ้โอ้
แล้วลองนะถ้าในคลิปไม่เอาออกจากบ้าน
เราไม่เป็นไรหรอกเพราะเราซนได้โลอยู่แล้วอุ๊บกระโดดฝั่งนี้ก่อน
ค่ะ อ๋อ อยากมาเที่ยวเหรอลูก
ไปหามาลีดีไหม
เสาร์อาทิตย์มาเที่ยวไกลหน่อย
มาลาอยู่ไหนไปหามาลาดีกว่า
เรียกเข้าบ้านเลยตอนเย็นเพื่อนพา
อันนี้มาลี มนุษย์นอนตรงนี้เหรอมีผ้าห่มด้วย
บ้านน้าชนไม่ไกลกว่าบ้านเราหรอ
เด็กมึงไม่ต้องเลี้ยวอะไรคือถึงบ้านก็ถึงเลย แต่บ้านชนไม่ค่อยกล้าไปเท่าไหร่มันเยอะกระโดดเกาะ
เดี๋ยวเราสำรวจมาลียังไม่ลงจาก
โอ้ยเลี้ยงเถอะ
ขาคน
เตียงนั่นเลยอ่ะมาลีมาลากลัว
โอ้ยมาแล้ว
ฝากไว้กับบ้านหนูหนึ่งวันไป
มาแล้วหาไม่เจอแล้วถ้าเข้าห้องนู้นปุ๊บหาไม่เจอแล้วนะ
ฝากไว้บ้านหนึ่งวัน
หาเจอ
ลก
ลกห้องนู้นลก
เป็นคนขี้กลัวลองพอมันเข้าตรงนั้นได้มันเข้าไปในห้องใช่ไหมปิดประตูห้องสิแป๊บเดียวนั่นน่ะอยู่ไหนมาเอาหนูออกเดี๋ยวนี้นะอยู่ไหน
แมวขี้กลัว แมวอะนะ
เออ
น้องใหญ่เลย
ตอนที่นี้เราเข้าห้องนอนมันอยากเข้าห้องนอนใช่ไหมมันอินนางพี่มันสอนใช่ไหม เข้าไปเสร็จกูปิดประตูแม่งเลย
ให้มันอยู่ที่นี่แหละแต่ฉัน
แม่ แม่แม่พอฉันเปิดประตูแนง
เออ
มันก็กระโดดดิ้งดิ้งเข้าไปเล่นต่อ
เออ
ให้มันอยู่นี่นี่แหละ
มาละ
ให้มันอยู่นี่เลย
บ้านนี้ทำไมมันสวยจังฮะ
ให้มันอยู่นี่
อืม
บ้านนี้ทำไมมันสวยจังสวยหรูมีซอกซอนโถโครกเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่มาหนูที่เขาขายในเพจอันนี้
เลยเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาไปกลับ ให้มันอยู่นี่
เอา มาจอดไว้ซะหนูเนี่ยมาจอดไว้เนี่ย นี่พื้นกระเบื้องเราเนี่ย มาป้ายมาบีบปื้ดแล้วก็เอาไม้
ให้มันอยู่นี่
อ๋อ
ตีปื้ด
ให้มันอยู่นี่แม่
มันเช็ดออกง่าย
ให้มันอยู่นี่เลย ให้มันอยู่นี่
นี่บ้านใครอ่ะ บ้านใครอ่ะ
กัด
ฮะ
กัดหน้าผอมหรือหน้าบวมหน้าอืดเนี่ยฮะ
ถ้าเพิ่งตื่นนอน
หน้าเพิ่งตื่นนอนเฮ้ยไม่เอาของเล่นไม่เอามาไว้มุมนี้ มุมใครมุมมัน มุมใครมุมมันคือมุมของออกัสนูนสีแดงนูนนะทุกคน
หนูยึดทุกมุมในบ้านเพราะว่าหนูมีสายสิญจน์ทั้งหลายแบบ
อะไรนะมีอะไรนะ
สายสิญจน์
มีสายสิญจน์เจ้าของบ้าน
สายสิญจน์เจ้าของบ้านอ๋อ
ก็หนูไม่ได้มาเองพวกแกก็ไม่ได้เด้
พวกคุณก็มีธุระกันนี่ลูก
อ๋อเขาบอกเขามีสายสิญจน์เจ้าของบ้าน
เขาก่อนตะหว่างเขาเรียกไป